จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร
กลับเข้าสู่รายการกู้ภัยหัวใจแกร่งค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับบรรยากาศนะครับการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางที่หวานที่สุดเลยครับ
อืม อ่าที่หวานที่สุดบางน้ำตาล
บางมดดิบางมดครับเออ
อ๋อมดเลยเยอะนี่เอง
ใช่ครับซึ่งต้องบอกครับว่าวันนี้เนี่ยมีการแข่งขันกันมากมายถึงแปดประเภทด้วยกันน้องแพร
โอ้โหแปดประเภทชักกระเยาะวิ่งเปรี้ยว
เออ ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างต้องตามมาดูครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ชาวกรุงเทพมหานคร ให้มีความอบอุ่น และปลอดภัย ในยามที่ต้องเผชิญสถานการณ์วิกฤต
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับประธานก็ได้ทำการเปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
และตอนนี้ครับน้องแพรด้านหลังนี้ นี่
โหมีไฟขึ้นด้วยค่ะไฟลุกเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องครับนี่จะเป็นโชว์เปิดงานนะครับกับการโรยตัวมาดับไฟครับจากพี่ๆที่มาจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ
พี่อีทคะเมื่อสักครู่นี้นะคะพิธีเปิดเนี่ยอลังการมากๆเลยค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับน้องแพรครับแต่ว่าตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็พร้อมแล้วด้วยนะครับกำลังจะเข้าไปชมการแข่งขันในวันนี้ด้วย
อ่างั้นเดี๋ยวเราต้องตามท่านเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องแพรพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตามเราสองคนไปเลยครับ
ไปเลย
เอาละฮะน้องแพรครับตอนนี้ด้านหลังครับกำลังจะมีการแข่งขันนะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
Iron Fireman ครับหรือว่าดับเพลิงแกร่งนั่นเอง
อืม จะมาดูกันว่าเขาจะแกร่งยังไง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมมาแล้วคุณผู้ชมครับ
หัวหมากจะใส่อะไรก่อนหมวกเข้าไปแล้วครับอ้าวเห็นไหมครับโอ้โหเป็นการแข่งขันที่โอ้โห
เร็วอ่ะ
ใช้คำว่าใคร
เขาเรียกอะไรพลิกไปพลิกมาครับ
ฝั่งนี้เร็วกว่าดิ
ใครใคร
ผม
อ๋อใครใส่อะไรได้ก่อน
ถนัดแบบไหนก็ก็เอาถนัดแบบนั้นนะฮะ
ครับมาได้เปรียบอีกแล้วครับหัวหมากมาได้เปรียบอีกแล้วหยิบเชือกขึ้นมาแล้วครับหยิบเชือกขึ้นมาของที่ไหลแล้วก็กิ้งลูกกิ้ง
โอ้ยหนูเคยเล่นอย่างนี้ เร็วๆดิมันต้องจับข้างๆมันจะเร็วกว่านี้
ลูกกิ้ง ยางรถ
ครับ
หัวหมากอย่าชะล่าใจนะครับตอนนี้ดุสิตเอาละครับเป็นไงครับเป็นไงครับหัวหมากหัวหมากหัวหมาก อ๋อยังไม่ไม่ยังไม่จบครับยังยังเดี๋ยวต้องล่ามาอีกฮะ
เอายังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับ
เป็นไงครับตอนนี้ผมดูแล้วรู้สึก
อันนี้เขาจะเลือกผูกยาง
เราว่าเขาหายใจ
ว่าหัวหมาก
ก่อน
ไม่ออกจริงๆอ่ะ
จะได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับพี่ดำครับจริงไหมครับ
เขาใช้หาออกซิเจนอยู่
เอ่อมองไม่ถนัดเอ๊แต่ละสถานเทคนิคการ
เอาแล้วแล้ว
นี่เหมือนกลัวนะ
ผูกเนี่ยดุสิตจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าดุสิตตั้ง
เร็ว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 
เร็วๆพี่เร็วๆ
ขึ้นได้ครับผม
โอ้ยเขารู้เว้ยว่ามันต้องผูกแน่นๆเร็ว
ในการแข่งขัน เป็นไงครับพี่ดำเห็นไหมครับ
งั้นเดี๋ยววิ่งเลยไงแล้ววิ่ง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 
ชัยชนะแล้วใช่ใช่อ๋อ
มีกล้องอะไรอยู่ตรงนั้นเร็วเร็วเร็ว
หัวหมากบอกว่าอย่างนี้ครับพี่ดำเขาบอกว่าต่อให้ดุสิตต่อให้ดุสิต
เร็ว
เห็นดุสิตยังผูกไม่เสร็จต่อให้ต่อให้อ่า
เฮ้ยระวังนะมันหลุดเร็วเร็วเดี๋ยวมันช้าเร็วดิ
โซโซพี่เขาจะไปแล้ว
แต่ยังไงซะแต่ยังไงซะแต่ยังไงซะโอ้โหเอาละครับเป็นไงครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮึบฮึบ
ว้า
นี่เป็นการแข่งขันนะครับระหว่างสถานีหัวหมากแล้วก็สถานีดุสิต
ว้า
นี่มัน
อ๋อ
ยังไงเนี่ยเชือกเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหัวหมากเนี่ยเชือกหลุดไปสามรอบแล้ว
เอาละครับ ดุสิต
เฮ้ยเร็วเร็ว
นะตอนนี้
เมื่อต่อให้
ดิเดี๋ยวอุ้ยช้าดึงดึงไปเลย
เมื่อต่อให้ใช่ไหม
ดุสิตต้องรีบหน่อยฮะดุสิตแต่ดุสิตจะใช้เวลาผูกเชือกนานเพราะว่า
เอาครับตอนนี้หัวหมากต่อให้ดุสิตนะครับ
อาจจะทำให้การ
อ่าผูกไม้ครับตอนนี้หัวหมากผูกไม้หัวหมากผูกไม้นะครับ
ดึงเนี่ยมันแน่นกว่านั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยดุสิตยังไม่ยอมไปเลยนะฮะยังผูกเชือกอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าความได้เปรียบจะมีอยู่เยอะครับสำหรับหัวหมากนะครับเพราะว่าใกล้จะถึง
หัวหมากจะถึงแล้วอ่ะ
ไปเร็วเร็ว
เส้นชัยแล้วแต่ว่าดุสิตครับ
สบาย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 
ดุสิตยังไม่ไปถึงไหนเลย
หัวหมากถึงแล้วหัวหมากชนะแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับมากันถึงที่ฐานแรกนี้นะครับจะเป็นฐานอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เขาเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับกับผมณัฐพัฒน์ดีใจงามตำแหน่งหัวหน้าสถานีดับเพลิงตลาดพลู วันนี้เป็นประธานกรรมการในการแข่งขันของฐานที่หนึ่งนะครับก็คือฐานดับเพลิงแกร่งหรือ Iron Fireman
การแข่งขันฐานนี้แข่งขันกันยังไงบ้างครับพี่
อ่าก็คือของเราเนี่ยจะมีการคัดเลือกในระดับกองก่อนนะครับก็คือเรามีสี่กองปฏิบัติการดับเพลิงนะครับคือกองหนึ่งกองสองกองสามกองสี่เสร็จแล้วในแต่ละกองเนี่ยก็มีการคัดเลือกนักกีฬาของแต่ละกองมาแล้วให้เหลือแค่คนเดียวนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอามาชิงชนะเลิศกันในวันนี้นะครับโดยมีตัวแทนของกองปฏิบัติการดับเพลิงหนึ่งก็คือจากสถานีดับเพลิงทุ่งมหาเมฆ
อ๋อ ครับ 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 ครับ
นะครับกองปฏิบัติการดับเพลิงสองก็จากสถานีดับเพลิงหัวหมากนะครับกองปฏิบัติการดับเพลิงสามก็จากสถานีดับเพลิงดุสิต
ครับ
นะครับแล้วก็กองปฏิบัติการดับเพลิงสี่จากสถานีดับเพลิงดาวคะนองนะครับ
อืมครับ
ค่ะ และสำหรับในการแข่งขันแบบนี้ค่ะ จะสามารถนำไปช่วยประชาชนในกรณีที่เกิดเหตุอะไรได้บ้างคะ
นะครับในเรื่องของฐานดับเพลิงแกร่งหรือ Iron Fireman นะครับจากที่ ได้เห็นได้ชมกันไปแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการเพิ่มทักษะในเรื่องของการสวมใส่ชุด
ครับ อืม
นะครับในชุดในชุดปฏิบัติการในอาคารก็คือชุด fire suit นะครับพร้อมกับสวมใส่ เอส ซี บี เอนะครับเพราะว่าในในขณะที่เราได้รับการแจ้งเหตุเนี่ยชุดเนี่ยเราจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับเราจะต้องวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาสวมใส่ชุดนี้พร้อมที่จะออกปฏิบัติหน้าที่นะครับในเวลาระยะเวลาอันสั้นนะครับก็คือต้องไปถึงให้จุดเกิดเหตุในเวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการสวมใส่ชุดเนี่ยเป็นทักษะอันดับแรกเลยทักษะเบื้องต้นเลยในการที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ครับ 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 อืม ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของการพลิกล้อยางนั้นก็เป็นเรื่องของการเพิ่มทักษะในเรื่องของกำลังแขนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็หลังจากพลิกมาเสร็จปุ๊บเราจะมัดเชือกเห็นไหมฮะเราจะมีเงื่อนเชือกอยู่สองเงื่อนก็คือเงื่อน
อา
เงื่อนบ่วงสายธนูสองชั้น
ครับ
กับเงื่อนบ่วงสายธนูชั้นเดียวนะครับก็เป็นการเพิ่มฝึกทักษะในเรื่องของการใช้เงื่อนเชือกด้วย
ครับ
ครับผม
แล้ววันนี้การแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วใครเป็นผู้ชนะครับพี่
สำหรับผู้ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดก็คือหัวหมากครับหัวหมากครับครับกองปฏิบัติการดับเพลิงสองนะครับหัวหมากนะครับแล้วก็ทุ่งมหาเมฆได้ที่สอง
หัวหมากครับ อืม ครับ
นะครับดุสิตได้ที่สามแล้วก็ ดาวคะนองจากกองสี่ได้ที่สี่นะครับ
อืม
ก็ทำเวลาลดหลั่นกันลงไปเชื่อเฉือนกันนิดเดียวนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าที่ที่ที่ทำเวลาไปเยอะเพราะว่าเชือกนะครับเชือกเนี่ยมันจะต้องสีกับพื้นนะครับก็ทำให้เชือกขาดนะครับนั่นคือปัญหาอุปสรรคที่เราจะเอาไปแก้ไขในปีต่อไปนะครับในสำหรับในปีหน้าที่เราจะมีการแข่งขันกันต่อไป
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือฐานแรกของเราในวันนี้นะครับกับ Iron Fireman หรือว่าดับเพลิงแกร่งนั่นเองครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าฐานต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามเรามาเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับหนึ่งผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันเมื่อกี้เลย
ถูกต้อง
Iron Fireman
ครับ
ชนะด้วยมาคุยกับพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวรบกวนแนะนำ
ชื่ออะไรคะ
ครับผม
ตัวหน่อย
ชื่อสายเพชรดอกยี่สุนนะฮะ
ครับ
ผมมาจากสถานีดับเพลิงหัวหมาก ตำแหน่ง พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับปฏิบัติงานนะฮะ
เป็นยังไงคะเมื่อสักครู่นี้เหนื่อยไหมคะ
ก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มีบ้างนะฮะไอ้ตรงนี้
ครับ อ่า
แต่ถามว่ามันเหนื่อยจนสายทานแทบขาดไหมไอ้ตรงนั้นนะคือมันไม่ใช่เพราะว่าเรามีการฝึกมีการซ้อมกันอยู่ตลอดตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าของเราน่ะมันเราก็ไม่รู้ว่าไฟมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเราก็เลยมีการฝึกซ้อมกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อเนี่ยกำลังจะถามเลยคือการเตรียมตัวคือทำทุกวันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ถามว่าเราทำทุกวันไหมไม่ทุกวันครับแต่ผมจะตอบว่าทำเป็นประจำ
ครับ อา
อย่างน้อยๆอาทิตย์ละสามวันหรือสองวันเป็นอย่างต่ำนะฮะไอ้ตรงนี้
อ๋อ ครับ
ค่ะ และศักยภาพที่ได้ใช้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ได้ใช้ในส่วนเอ่อเขาเรียกว่าการฝึกในรูปแบบไหนบ้างคะที่ได้เอามาใช้ในการแข่งขัน
อ๋อเมื่อกี้ก็เป็นการกู้ภัยนะฮะเป็นการกู้ภัย
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นการกู้ภัยในรูปแบบไหนเราก็จะมีการ ผูกเงื่อนเชือก
ครับ
ต่างๆนานาและพละกำลังเราที่เราต้องใช้แล้วก็ ที่เราใส่ชุดไฟสูตร พร้อม เอส ซี พี เอ
ครับ
เพื่อในการหายใจเพื่อที่เราจะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยในที่อับอากาศก็ได้ครับ
อ่า
ตรงนั้นเราใช้ทักษะทั้งหมดครับ
ครับ
อย่างนี้นี่เอง
ครับและนี่ครับก็คือผู้ชนะนะครับกับฐานแรกของเรา Iron Fireman หรือว่าดับเพลิงแกร่งครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่
ั บ
ครับ
ะ
จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร